ใครที่เบื่อแล้วคอกสูงอยากได้คอกเสมอเก๋งนะจ๊ะไม่ได้บรรทุกหนักขนาดนั้นแต่ก็ยังอยากได้รถเครื่องยนต์ สามพัน วันนี้มาเอาไปเลยนะหรือถ้าดูคันนี้เป็นคอกเสมอเก๋งอยู่ชอบคันนี้แต่อยากได้คอกสูงก็บอกได้เดี๋ยวจัดให้นะคะสวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับเนเน่อายุน้อยร้อยโลนะคะวันนี้อยู่กันที่สมชายคาร์เซ็นเตอร์สาขาอรัญนะจ๊ะวันนี้นะคะเนเน่นั้นนำรถมาหนึ่งคันคันนี้ไม่ต้องพูดแล้วแหละว่ายี่ห้ออะไรก็เห็นโลโก้มันเด้งขึ้นมาขนาดนี้แล้วนะคะคันนี้คือ isuzu D-Max นะคะรถปี สองพันสิบเก้า เครื่องยนต์ สามพัน นะเครื่องยนต์ตัวใหญ่เครื่องยนต์ตัวแรงเครื่องยนต์ ดี ดี ไอ Blue Power นะคะคันนี้นะ เดี๋ยวพาไปดูด้านในก่อนเลยดีกว่าว่าคันนี้ด้านในให้อะไรมาบ้างปะตามเนเน่มา มาเลยจ้ะ เดินมาเลยทุกคนเดินมาเลยเดินมาเลยนะคะ จะให้ดูว่าคันนี้นะคะให้อะไรมาบ้าง ก่อนอื่นเลยเข้ามานั่งเนี่ยก็จะเห็นแล้วว่าเป็นเบาะหนังนะคะเบาะหนังข้อดีของเบาะหนังเกี่ยวกับรถตอนเดียวก็คือซื้อรถตอนเดียวใช้งานอยู่แล้วเนาะไม่ได้ขับเที่ยวไม่ได้ขับเล่นอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราใช้งานเหงื่อเหงอนะคะดินเดินติดตามตัวนะคะสามารถทำความสะอาดได้ง่ายนะเช็ดถูปัดกวาดก็คือสะอาดแล้วนะคะคันนี้ได้เป็นเกียร์กระปุกห้าสปีดนะคอนโซลด้านหน้าตรงนี้มีร่องรอยการใช้งานจากเจ้าของเดิมมาไม่รู้เขาติดอะไรมาแต่ตรงนี้เดี๋ยวเนเน่ล้างทำความสะอาดให้นะคะเดี๋ยวเอาตัวคราบกาวตรงนี้ออกให้นะตรงไหนที่รู้สึกว่ามันแบบเออมันต้องทำนะเดี๋ยวก็เดี๋ยวบอกเลยว่าตรงนี้ต้องทำนะคะพลาสติกด้านบนตรงนี้ยังไม่ได้แกะนะคะลูกค้าสามารถเอาออกไปแกะเองได้เลยนะคะอันนี้สามารถเอาออกไปแกะเองได้กลัวลูกค้าไม่เห็นนะจ๊ะเอาออกให้เห็นเลยนี่ แล้วก็ตรงนี้นะคะเดี๋ยวทำความสะอาดให้เนาะเพราะว่าน้องก็ผ่านการใช้งานมานะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู รอบคันค่ะว่าคันนี้นะคะให้อะไรมาบ้างล้อหน้าล้อหลังเป็นยังไงเป็นล้ออะไรเพลาลอยหรือเปล่ากระทะผ่าหรือเปล่ามันเป็นรถอะไรนะจ๊ะไปค่ะเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวขออนุญาตเปิดห้องเครื่องไว้นิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวจะได้พาดูห้องเครื่องด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะคันนี้นะจ๊ะสีเนี่ยถูกใจลูกค้าแน่นอนนะคะเพราะว่าคันนี้นะจ๊ะได้เป็นสีบลอนด์เทานะคะสีบลอนด์เทาเข้าได้กับทุกอาชีพทุกโฉลกนะคะไม่ว่าใครจะไม่ถูกกับสีดำไม่ถูกกับสีขาวเอาสีตรงกลางแบบคันนี้ไปนะจ๊ะล้อหน้าค่ะล้อกระทะนะคะจาก isuzu เลยโลโก้เขายังอยู่นะส่วนยางเดี๋ยวเน่ๆเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะเพราะว่ารถเนาะเพิ่งเอาเข้ามานะคะคันนี้เดี๋ยวรอบิ้วรอเปลี่ยนยางนะคะรอทำความสะอาดก็คือขึ้นขายได้เลยใครที่สนใจอยากจองอยากเป็นเจ้าของก่อนนะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยช่องทางการติดต่อขึ้นให้ที่ด้านล่างหรือจะโทรหาเน่ๆโดยตรงได้นะคะที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หนึ่ง ห้า สี่ สาม หกนะจ๊ะ กระจกมองข้างค่ะสีดำตัดกับสีของตัวรถคันนี้เดี๋ยวติดฟิล์มให้ใหม่เนาะที่จับที่เปิดนะคะเป็นสีดำอันนี้มันจะได้เป็นคอกเสมอเก๋งมาแต่ถ้าใครที่บรรทุกประมาณนี้แหละใช้คอกเสมอเก๋งได้เอาไปเลยแต่ถ้ารู้สึกว่าบรรทุกเยอะกว่านั้นนะคะอยากได้คอกที่มันสูงมันใหญ่กว่านี้เอาไปเลยเดี๋ยวใส่เป็นคอกสิบชั้นให้ฟรีลงเล่มจดทะเบียนให้นะคะแล้วมาดูที่ด้านล่างนิดนึงอ่ะ คันนี้ล้อกระทะเดิมจากโรงงานค่ะด้านหลังนะคะคันนี้นะถ้าบรรทุกประมาณ สองถึงสาม ตันคันนี้ไปไหวนะคะแต่ถ้าอยากได้บรรทุกใหญ่อยากได้บรรทุกเยอะกว่านี้อยากได้เป็นเพลาลอยโทรเข้ามาค่ะเดี๋ยวเน่ๆใส่ให้ส่วนยางค่ะเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี ทู ให้นะคะเป็นยางที่ใช้สำหรับบรรทุกเลยคันนี้นะคะคัสซีสวยๆค่ะไม่ผุไม่เป็นสนิมเพราะฉะนั้นเอาออกไปใช้งานได้ยาวๆไม่ต้องห่วงนะคะ ด้านช่วงล่างคันนี้เขาก็มีโช้คมาให้อยู่แล้วนะแต่ถ้าใครอยากได้เป็นเพลาลอยเนี่ยเดี๋ยวใส่ให้เพิ่มนะคะคันนี้ด้านหลังก็สวยๆนะจ๊ะนี่ รอยอาร์คนะคะฝากระโปรงด้านหลังก็คือยังมีอยู่เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าคันนี้ไม่มีชนหนักน้ำท่วมไฟช็อตไฟไหม้มาเดี๋ยวเราไปดูที่ด้านหน้ากันค่ะเพราะว่าดูรถต้องดูให้ครบเมื่อกี้เน่พาไปดูด้านในมาแล้วด้านหน้าด้านหลังด้านข้างก็คือพาดูแล้วนะคะด้านข้างตรงนี้เนี่ยพวกรอยอาร์คตรงนี้ก็ยังมีอยู่นะถ้าเป็นรถตอนเดียวรถกระบะแบบนี้นะคะดูง่ายเพราะว่าตรงช่วงกระบะเขาก็จะมีรอยอาร์คเหมือนกันถ้าไม่มีเนี่ยคือโดนชนมานะทุกคนนะหรือไม่หลายๆคนเอาทฤษฎีนี้ไปดูแต่ว่ารถมันก็หลายปีเนาะผ่านการใช้งานมาถามว่ามีไหมก็มีแต่อาจจะเจือจางไปบ้างนะคะอาจจะจางไปบ้างนะคะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดห้องเครื่องให้ดูกันนิดนึงนะคะ ลูกค้าหลายท่านแบบอุ้ยโม้หรือเปล่า ไปดูจริงๆมันเป็นวิธีการดูรถจริงๆนะอันนี้ไม่ได้หลอกไม่ได้เอามาโม้นะคะคันนี้คันหน้าเดิมจ้าเครื่องยนต์ ดี ดี ไอ Blue Power นะคะ เขาเรียกว่าอะไรเครื่องยนต์แห้งสนิทไม่มีไหลไม่มีเยิ้มคันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะตัวกรองอากาศเปลี่ยนให้ทุกอย่างเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะจ๊ะลูกค้าสามารถเอาออกไปใช้งานได้เลยอ่ะครั้งนี้ครั้งนี้ใครอยากได้รีบโทรเข้ามาราคาแค่ ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นรีบโทรกริ้งกลางเข้ามาวันนี้เนเน่เปิดจองแค่ร้อยเดียวเท่านั้นให้เฉพาะเดือนนี้ก่อนสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะวันนี้เนเน่ขอตัวลาไปก่อนค่ะคิดถึงรถบ้านรถมือสองแบบนี้นะคะให้คิดถึงเนเน่สมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีค่ะ